ต่อไปเป็นการพิจารณาเรื่องด่วน ญัตติด่วนเรื่องขอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณา รอยเลื่อนมีพลังที่ต้องเฝ้าระวังในประเทศของคุณเจอามิงโตตาหยงกับคณะเป็นผู้เสนอ แต่เนื่องจากมีญัตติในทำนองเดียวกันอีกสองฉบับ คือญัตติแรกของร้อยโทปรีชาพลพงษ์พานิชกับคณะ เรื่องขอให้รัฐบาลพิจารณาผลกระทบ และการเตรียมความพร้อมต่อการรับมือกรณีรอยเลื่อนของเปลือกโลกในประเทศไทยเคลื่อนตัว กับญัตติด่วนของคุณวัลลภสุปริยสินนะครับ เรื่องขอให้สภาพิจารณาปัญหาดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากฝนตกหนักในพื้นที่เสี่ยงภัย ขอเชิญคุณเจอามิงโตตาหยงในฐานะผู้เสนอญัตติครับ ครับแล้วเดี๋ยวขอแจกเอกสาร ญัตติของคุณวัลลภสุปริยสินให้ที่ประชุมได้รับทราบด้วยนะครับ เชิญ คุณเจอามิงโตตาหยงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจอามิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ตามที่กระผมได้ เสนอยติด่วนเรื่องขอให้ตั้งกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณารอยเลื่อนมีพลัง ที่ต้องเฝ้าระวังในประเทศ ที่จริง กระผมได้ให้ความสำคัญ ในหลายประเด็นหลายเรื่องโดยเฉพาะปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งได้มีการพิจารณาแล้ว ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางสภาได้ให้ความสำคัญถึงความ ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งปัญหาหนี้สิน ของภาคประชาชนที่ที่สภาจะต้องมีการพิจารณาต่อไปในโอกาสข้างหน้า ท่านประธานครับ สืบเนื่องจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาติเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ และปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่ สังคมมนุษย์เขาทำขึ้นมาเอง ส่วนหนึ่ง ในอนาคต ซึ่งเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ครับว่า เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะปัญหา รอยเลื่อนมีพลัง ผมขออนุญาตเพื่อการสื่อสารกับ พี่น้องประชาชน จะได้เข้าใจอย่างง่ายๆรอยเลื่อนมีพลังก็คือ แผ่นดินไหวนะครับ แต่สิ่งที่ผมหยิบยื่น ได้ยกญัตติขึ้นมาเสนอต่อสภา ก็เพื่อที่จะให้มีการเตรียมการ หากเกิดภัยพิบัติซึ่งรัฐบาลจะต้องให้ความดูแลพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้น กับผมต้องคงต้องใช้ขออนุญาตท่านประธานใช้ PowerPoint ประกอบ เป็นช่วงๆครับท่านประธานครับ
เชิญครับแล้วผมขออนุญาตนะครับแจกเอกสารของกรมบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับเชิญคุณเจมิงต่อครับ
ครับ ปัญหาปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่กับผมและคณะได้ยื่นวันนี้ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่นำเสนอณวันนี้เพื่อต้องการให้รัฐบาลนั้นได้มีแนวทางในการแก้ปัญหาหากเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น และไม่อยากให้พี่น้องประชาชน ที่ได้ฟัง การอภิปรายในสภาวันนี้เป็นเป็นประเด็นและเป็นปัญหาที่ จะเกิดขึ้นจนว่าตื่นตระหนก ว่าจังหวัดว่าในประเทศนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ความ ภัยพิบัติเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญที่ผมนำเรียนต่อท่านประธานเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ว่า ปัญหารอยเลื่อนเนี่ย เราสามารถที่จะลด ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติได้หากมีการ หากรัฐบาลมีการเตรียมแผน ในการดำเนินงานและก็มีการ การเตรียมภัยอย่างเป็นระบบ สิ่งที่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนี้ มันเกิดขึ้นได้สองสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือเกิดจากมนุษย์เป็นผู้กระทำขึ้นเอง โดยเฉพาะในการทดลองระเบิดปรมาณู การกักเก็บน้ำในเขื่อนและการวางระเบิด การทำเหมืองแร่ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเกิดจาก ภัยธรรมเกิดจากธรรมชาติโดยตัวมันเอง ซึ่งภัยสิ่งแวดล้อมภัยพิบัตินี้ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าเหตุการณ์ถ้ามันจะเกิดนี่ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะคัดค้านไม่สามารถที่จะ ยุติปัญหามันได้ แต่สิ่งที่เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์สึนามิได้เกิดขึ้นในประเทศไทย ทุกคนในขณะนั้น แทบจะหัวเราะ เมื่อมีการเตือนภัยจาก กรมกรม จากนักนักธรณีวิทยา ว่าจะเกิดเหตุการณ์สึนามิ ในทะเล อันดามัน ทุกคนแทบไม่เชื่อ แต่วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์สึนามิจริงๆและการเกิดสึนามิครั้งนั้นทำให้ผู้คน เสียชีวิตกันมากมาย ท่านประธานที่เคารพครับ ในการเกิดแผ่นดินไหวถ้าเราติดตาม ปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก การเกิดเหตุการณ์แต่ละครั้ง ทำให้ประชาชนเสียชีวิตกันมากมาย ทรัพย์สินบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนก็เสียหายกันมากมาย แต่หากมีการเตือนภัย จาก รัฐบาล และ มีการวางระบบในการแก้ไขปัญหาสามารถที่จะลดอัตราการเสี่ยงเกิดขึ้นได้ที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดณวันนี้ที่ผมต้องยื่นญัตติด่วนขึ้นมาเพื่อพิจารณาวันนี้ผมได้ มีการติดตามข้อมูลในด้านธรณีวิทยา จากนักธรณีวิทยา จากนักวิชาการของมหาวิทยาลัยเช่นมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเกษตร ท่านประธานทราบไหมครับเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากที่สุด ว่า เหตุ อาจจะเกิด แผ่นดินรอยเลื่อนหรือรอยเลื่อนมีพลังในประเทศเนี่ยจากภาคเหนือภาคกลางไปถึงภาคใต้และภาคอีสานบางจังหวัด มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรอยเลื่อน และรอยเลื่อนที่มีพลังจริงๆสี่สิบห้ารอยเลื่อน รอยเลื่อนมีพลังก็คือรอยเลื่อนที่สามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวครับท่านประธาน แต่สิ่งที่ล่อแหลม มากที่สุดในประเทศนี้ ที่จะเกิดปัญหาแผ่นดินไหวคือสิบสี่รอยเลื่อนสิบสี่แนว แผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย และได้มีการคาดการณ์จากนักธรณีวิทยาเขาบอกว่า แผ่นดินไหวนี้อาจจะมีเกิดขึ้นในประเทศประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือปีนี้หรือไม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสิ่งที่ผมพูดณวันนี้ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมกลัวว่าการสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนจะมีความตื่นตระหนก อย่าได้ตื่นตระหนกครับว่าสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรมาพูดจาณวันนี้เพื่อ ที่กำลังจะหาแนวทางในการแก้ไขและการหาทางป้องกันโดยเพื่อที่จะได้สอบถามรัฐบาลว่ารัฐบาลได้มีแนวทางในการแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ และสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุด ในเมื่อมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวตามที่นักธรณีวิทยาได้มีการศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีรอยเลื่อนบางส่วนที่พัดผ่านไปตกในทะเลอันดามันและในทะเลอ่าวไทย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อรอยเลื่อนพัดผ่านไปตกในทะเลอันดามันและอ่าวไทยแล้วสิ่งที่จะเกิดน่ะตรงนั้นคือจะทำให้เกิดสึนามินามิเกิดขึ้นอีกในประเทศไทย และมีการคาดการณ์ว่าความรุนแรงของลมคลื่นจะมีความเร็วของคลื่นในทะเลหากเกิด แผ่นดินไหวนั้นณต่อไปนี้ อยู่ในระดับที่หกร้อยถึงแปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความด้วยเหตุผลอย่างนี้แหละครับท่านประธานพวกผมถึงมีความเป็นห่วงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นไม่อยากที่จะเห็นเหมือนสึนามิ ไม่อยากจะให้เกิด ไม่อยากจะให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ในประเทศแต่ว่าในเมื่อได้ รับรู้สิ่งที่ทางการทางวิชาการได้มีการศึกษาแล้วเนี่ย พวกผมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จำเป็นที่ต้องมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาจะทำให้ผู้คนจะทำให้ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนั้นเสียหายกันมากมายเหมือนกับที่เคยเกิดในต่างประเทศ ท่านประธานฮะ สำหรับรอยเลื่อนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด มันจะเป็นรอยเลื่อน ที่ ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ซึ่งจะมีการพัดผ่านมาจาก รอยเลื่อนสแกงของพม่า สำหรับรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์นี้ฮะน่าติดตามมากที่สุดเพราะว่า เป็นรอยเลื่อนที่มีการสร้างเขื่อน เผอิญไปคล่อม บนรอยเลื่อน ของกาญจนบุรีคือรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ที่มาจากรอยเลื่อนสแกงจากพม่าพัดผ่านเขื่อน วิชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมเดิมฮะ แล้วก็ พัดผ่าน ถึงจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับรอยเลื่อนนี่ครับที่น่าเป็นห่วงคือมีความยาวถึงสองร้อยสิบกิโลเมตรและขนาดความกว้างเนี่ยนะฮะ เท่าที่นักธรณีวิทยาได้ได้มีการคาดการไว้มีขนาดความกว้างถึงยี่สิบห้ากิโลครับท่านประธาน สิ่งที่เป็นห่วงคือว่า ถ้าเกิดรอยเลื่อน หรือมีการแผ่นดินไหวเหมือนที่นักธรณีวิทยาได้คาดการไว้ ผมถามว่า ปัญหาที่จะเกิดขึ้น ท่านประธานคงถ้าจะดูในใน PowerPoint ของผมท่านจะเห็นว่า จะมีเส้นแดงๆซึ่งจะคาดอยู่ข้างล่างนะฮะที่ว่าที่จะมีว่าอันตรายนี่นะครับนั่นคือเส้นรอยเลื่อนหรือการนักธรณีวิทยามีการคาดการณ์ว่าจะมี น่าจะมีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในณบริเวณนั้น สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือว่าในขณะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้มีการจัดสร้าง เขื่อน เจดีย์สามองค์นี่นะครับ ในขณะนั้นไม่มี การศึกษา ว่า เขื่อนนี้ได้ตั้งไว้บนรอยเลื่อนหรือไม่อย่างไร และ ที่ลงที่รอยเลื่อนแห่งนี้เคยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วฮะสมัยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เกิด แผ่นดินไหวประมาณ ห้าจุดเก้า ลิตร ห้าจุดเก้า ลิตรเนี่ย ลักษณะการเกิดความสั่นไหวนี่จะรุนแรง นะฮะ และก็เครื่องไม้ใช้สอยวัตถุสิ่งของต่างๆนี่จะมีการเคลื่อนไหว แต่ว่าสิ่งที่ผมกลับไปดูย้อนเมื่อได้ไปไปศึกษาเรื่องปัญหาแผ่นดินไหวนี่นะครับ จะมี ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้มีการศึกษาไว้ นะครับว่า เขื่อนของเจดีย์สามองค์เนี่ยนะครับ เขื่อนของเจดีย์สามองค์เนี่ยได้มีการเผื่อไว้ ในการรับแรงสะเทือนต่างๆไว้ถึง สี่ ห้าร้อยถึง สี่พัน เท่า แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าแต่นักธรณีวิทยาถ้าไปที่ได้ไปศึกษาใหม่เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ที่รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์นี้อาจจะเกิดเหตุการณ์รอยเลื่อนถึง เจ็ดจุดแปด ลิตรถึง เจ็ดจุดแปด ถึง แปด ลิตร เจ็ดจุดแปด ถึง แปด ลิตรเนี่ย การเกิดความสั่นไหวเนี่ยจะรุนแรงมากครับท่านประธาน อาคารก่อสร้างที่อยู่อาศัยถนนหนทางสะพานจะเกิดความเสียหายแผ่นดินจะเกิดการแตกแยก วัตถุจะถูกเหวี่ยงเลยฮะ นี่ถ้าเกิดแต่สิ่งที่ผมพูดนี่ไม่อยากให้เกิดในประเทศไทย อยากจะให้ว่านักธรณีวิทยาที่ไปศึกษามาเนี่ยสิ่งที่คุณที่ท่านได้ศึกษามาเนี่ยไม่อยากให้เกิด แต่ถ้าเกิดแล้วเนี่ยผมถามว่ารัฐบาลได้เตรียมแผนการ ในการที่รองรับในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร จนถึงนักวิศวกร วิศวกรของการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิต ที่เคยสร้างเขื่อนแห่งนี้ ได้เขียนบันทึกถึงยี่สิบห้าหน้าให้กับการไฟฟ้าตอนที่ท่านได้ได้เกษียณอายุราชการออกมาแล้ว ท่านได้เขียนว่ายังไงครับท่านได้เขียนว่า สิ่งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต จะต้อง ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ และให้สร้างเครื่องวัดอยู่ท้ายระดับท้ายเขื่อนเพื่อเพิ่มมาตรการในการ ในการเตือนความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ผมอยากจะให้ท่านประธานเห็นว่าพอผมศึกษาต่อไปอีกครับว่า ถ้าหากเกิดการแผ่นดินไหวที่เขื่อนเจดีย์สามองค์จริงๆมันจะมีปัญหา จากจากนักธรณีวิทยาได้พูดถึงว่า ถ้าเขื่อนเจดีย์สามองค์เกิดแตกขึ้นมาเนี่ยหกสิบห้าอำเภอที่เป็นพื้นที่อันตราย และเจ็ด จะจะมีพื้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่ สี่ล้านเจ็ดแสนไร่จะมีผลกระทบ ท่านประธานดูใน PowerPoint ที่ผมนำเสนอเป็น PowerPoint ซึ่ง ซึ่งมาจากของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องน่าห่วงครับท่านประธาน สิบสาม จังหวัดก็หมายถึงว่าในภาคกลางนี่เกือบทั้งหมด ถ้าหากเขื่อนนี้มีปัญหา และถามมาในจังหวัด ซึ่งมีผู้คนอยู่กันมากมายอย่างในภาคกลางในกรุงเทพมหานครนี่จะมีปัญหามากครับท่านประธาน นี่แหละครับที่พวกผมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องถามรัฐบาล และผมขออนุญาตให้ดู PowerPoint อีกภาพหนึ่งครับ อันนี้ผมต้องขอขอบคุณของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นอย่างมาก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้มีความเป็นห่วงเรื่องเขื่อนนี้มาก ถึงกับได้มีการ ทำภาพจำลอง น้ำท่วม ถ้าหากเกิดเขื่อนของเจดีย์สามองค์เกิดแตก ท่านประธานครับท่านทราบไหมครับว่า ถ้าเขื่อนนั้นมีปัญหา จะมีระดับน้ำความสูงถึงยี่สิบห้าเมตรในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และจะใช้ระยะเวลาห้าชั่วโมงจากตัวเขื่อนมาถึงตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี และจะใช้เวลาสิบเอ็ดชั่วโมงจากอำเภอกาญจอำเภอเมืองกาญจนกาญจนบุรีมาถึงบ้านโป่งราชบุรี มาถึงอำเภอเมืองราชบุรีนี่ความสูงของน้ำ เจ็ดจุดห้า เมตรครับ จากนั้นยังไม่พอครับและจะลงมาถึงที่อำเภอเมืองราชบุรี และจังหวัดนครปฐมอีกใช้ระยะเวลายี่สิบสามชั่วโมงระยะน้ำจะวิ่งเขื่อนออกมา และจะวิ่งมาถึงที่สำคัญที่สุดคือจะวิ่งมาถึงที่กรุงเทพมหานคร น้ำจะไหลมาถึงที่กรุงเทพมหานคร พอมาถึงที่กรุงเทพมหานครใช้เวลาสามสิบห้าชั่วโมงครับท่านประธาน และระดับน้ำสูงถึงสองเมตร นี่ไม่ใช่ผมคิดกันเองนะครับ เป็นการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขาได้เตรียมการไว้แต่สิ่งที่พวกกับผมเป็นห่วงคือพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในพื้นที่ไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลย กระทรวงกรมกองต่างๆซึ่งมีความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้ให้ความรู้และสาระสำคัญให้กับพี่น้องประชาชนเลย ถามว่าถ้าเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างที่นักธรณีวิทยาได้พูดถึง อะไรจะเกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชน แผ่นดินไหวไม่สามารถที่จะสกัดกั้นได้ และที่ที่สำคัญที่สุด แผ่นดินไหวและรอยเลื่อนฝอยต่างๆพัดผ่านมาถึงกรุงเทพมหานครอีกอีกหลายอีกหลายหลายรอยเลื่อนฮะท่านประธานผมไม่ขออนุญาตที่จะใช้ว่าพัดไปตรงไหนมั่งตรงไหนมั่งเพราะว่ากลัวพี่น้องประชาชนจะเกิดมีความตกใจมากขึ้นแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านประธานดูไอ้ตรงที่กรุงเทพมหานครผมไปจะสรุปตรงที่กรุงเทพมหานครนี่นะครับ ผมขออนุญาตให้ PowerPoint ไปที่หน้า หน้าหลังๆหน่อยครับที่มีดาวอยู่เจ็ดดาวครับ ผมขออนุญาตรอ PowerPoint นิดหนึ่งครับ หน้ายี่สิบห้าครับ ท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกได้กรุณาดูในในใน PowerPoint ที่ผมทำดู ว่าในกรุงเทพมหานครนี่จะมีรอยเลื่อนทั้งหมด เก้ารอยเลื่อนครับท่านประธาน เก้ารอยเลื่อนนี่สิ่งที่ผมพูดถึงกำลังจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนกับท่านสมาชิกผู้มีเกียรติว่า ไม่ใช่มันจะเกิดเพียงครั้งเดียวแล้วเกิดเกิดรอยเลื่อนเกิดแผ่นดินไหวครั้งเดียวไม่ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดแผ่นดินไหวในกรุงเทพมหานครขึ้น ทางรัฐบาลได้มีแผนงานเตรียมการไว้อย่างไร เจ็ดแปดรอยเลื่อนเก้ารอยเลื่อนที่มีปัญหาอยู่และนักธรณีวิทยาเขาพูดถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันมีปัญหาและค่อนข้างจะมีปัญหาและที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นพื้นที่ที่นุ่ม นั้นการแผนแผนการรองรับนี่แหละครับที่พวกผมจะต้องพูดถึง ผมขออนุญาตไป PowerPoint อีกชุดอีกอีกใบหนึ่งครับ หมายเลขที่ ท่านสังเกตเห็นไหมครับ PowerPoint ที่ผมนำเสนออยู่ อยู่อยู่ตอนนี้นะครับเป็น PowerPoint ที่เกิดขึ้นในประเทศ บางประเทศผมไม่บอกว่าประเทศไหนนะครับ แต่ว่าก็ไม่เสียหายเพราะเหตุการณ์ภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นท่านสังเกตเห็นไหมครับตรงที่ลูกศรแดงๆนะฮะ ตรงที่ลูกศรแดงๆนั่นคือ ระดับทางด่วนฮะ ทางด่วนได้ล่มไปเลยครับ ผมถามว่าถ้าเกิดในกรุงเทพมหานครเนี่ย นะครับเกิดในกรุงเทพมหานครแล้ว ท่านประธานคงจะจำได้ว่าทุกนาทีจะมีรถวิ่งอยู่ตลอดบนทางด่วน ถ้า กรมการทางพิเศษผมถามว่าการทางพิเศษมีแผนรองรับหากมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาท่านมีแผนงานในการรองรับในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร และมีการระบบการเตือนภัยคนใช้ถนนหนทางซึ่งใช้ทางด่วน ในขณะนั้นท่านจะมีระบบการเตือนภัยไว้รองรับอย่างไร ท่านประธานครับการเกิดเหตุการณ์ที่อยู่ใน PowerPoint นี่ผู้คนเสียชีวิตกันมากมาย ถามว่าแต่ละชั่วโมงที่วิ่งอยู่รถวิ่งอยู่บนทางด่วนนี่นะครับในขณะถ้าขณะนั้นเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาถ้าไม่มีระบบเตือนภัยที่ดีเนี่ย ความเสียหายจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล กับพี่น้องประชาชนกับประเทศชาติและทรัพยากรของประเทศกันจะมีการเสียหายกันมากมาย ผมขออนุญาตย้อนกลับไปดูในประวัติของการเกิดแผ่นดินไหวครับท่านประธานฮะ การเกิดการแผ่นดินไหวเนี่ยแต่ละครั้งเกิดขึ้นอย่างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดขึ้นที่ประเทศโกเบ ที่โกเบประเทศญี่ปุ่น มีแรงสะเทือน เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ส่งผลให้ยังไงครับส่งผลให้อาคารบ้านเรือนถล่มทลายมีผู้เสียชีวิตถึง หกพัน คนครับ ในขณะเดียวกันก็เกิดในเกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดแผ่นดินไหวอีกสามครั้งในตุรกีโคลอมเบียไต้หวันมีผู้เสียชีวิตถึง สองหมื่น คนครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่ผมเป็นห่วงว่า ถ้ารัฐบาลไม่มีแผนงานที่ดี ไม่มีอะไรรองรับเลยเท่าที่ผมฟังณขณะนี้เนี่ย เท่าที่ผมได้รับรู้การเคลื่อนไหวในการที่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ย ความเคลื่อนไหวของกรมทรัพยากรธรณีก็ดีกระทรวงมหาดไทยก็ดี มันไม่มีเลยครับ ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนไม่มีต่อ กรณีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาพี่น้องประชาชนเขาจะได้ระมัดระวังตัวเขาอย่างไรในระดับในระดับเริ่มในระดับต้นก่อน ไม่มีการพูดถึง ท่านท่านประธานฮะ สิ่งที่ผมเป็นห่วงต่อมา ผมอยากจะให้ดูในในในแผนที่ ในในแผนที่หลังเกี่ยวกับ การเกิดเหตุการณ์ที่จะอาจจะเกิดทำให้เกิดสึนามิโดยเฉพาะในจังหวัดภาคใต้ จะมีการพัดผ่านหลายรอยเลื่อนแม้กระทั่งรอยเลื่อน ซึ่งอาจจะเกิดแผ่นดินไหวเขาเรียกว่ารอยเลื่อนบางลาง นะครับ รอยเลื่อนบางลางนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งเพราะว่ารอยเลื่อนบางลางนี่ มันบนรอยเลื่อนจะคร่อมด้วยเขื่อนเหมือนกับเจดีย์สามองค์ครับท่านประธานครับ แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนที่จะต้องได้รับผลกระทบ ถามว่าวันนี้เขามีความรู้เรื่องเหล่านี้หรือไม่ไม่เลยครับ ไม่เคยได้รับรู้ไม่เคยได้รับความรู้จากรัฐบาลเลยและแผนงานในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้รัฐบาลเท่าที่ผมดูนี่ แม้กระทั่งในนโยบายของรัฐบาลเองก็ไม่มี ผมถึงตั้ง <coughs> ตั้งญัตตินี้เพื่อมาสอบถามรัฐบาลเพื่อให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อศึกษาและหาแนวทางการแก้ไขต่อไป ผมอยากจะฝากรัฐบาลว่าผมอยากจะถามรัฐบาลว่าในขณะนี้รัฐบาลได้จัดระบบการป้องกันการแจ้งเตือนภัยและภัยและบรรเทาภัยแผ่นดินไหวเหล่านี้ไว้อย่างไรหรือไม่ และท่านได้มีข้อบังคับในการออกแบบการก่อสร้างอาคารด้านแผ่นดินไหวไว้ในพื้นที่เตือนภัยหรือไม่อย่างไร เหตุผลเหตุผลที่ผมต้องถามอย่างนี้เพราะว่าเวลาเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับ ในเมืองที่เจริญเจริญจะมีตึกสูงขึ้นมากถ้าไม่มีแบบแผนแบบแปลนในการสร้างเพื่อรองรับแผ่นดินไหวก็จะทำให้เกิดความสูญเสียเพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม และถามรัฐบาลต่อไปว่าการศึกษาแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหว รอยเลื่อนมีพลังเนี่ยนะครับในประเทศนี้เนี่ย ท่านได้ศึกษา ไว้แล้วหรือไม่อย่างไรและท่านได้แจ้งเตือนภัยไปยังจังหวัดและให้กับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นหรือไม่อย่างไร ถามรัฐบาลต่อไปว่ารัฐบาลมีแผนที่จะแบ่งเขตเสี่ยงภัยแผ่นดินไหว หรือไม่อย่างไร และการประเมินความเสี่ยงบริเวณที่คาดว่าจะมีผลกระทบ ความรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนเหล่านี้ ทางกระทรวงกรมกองต่างๆได้มีข้อมูลไว้หรือไม่อย่างไรและข้อมูลเหล่านี้จะสามารถเปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เกิดที่อาจจะเกิดการเสี่ยงภัยเหล่านั้นไว้ได้หรือไม่อย่างไร และสิ่งที่ผมอยากจะถามต่อไปว่า ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยนี้รัฐบาลได้มีการ จัดระบบเครื่องวัดสั่นสะเทือน ที่มีประสิทธิภาพ ไว้ในขณะนี้กี่จุด และหากยังไม่มีรัฐบาลมีแผนงานเหล่านี้ไว้หรือไม่อย่างไร สิ่งที่สำคัญ ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยท่านได้มีการซักซ้อมพี่น้องประชาชน ในการเผชิญภัยเหตุหากจะเกิดภัยพิบัติเหล่านี้ไว้หรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ผมจะตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งฮะเกี่ยวกับกรมกรมบรรเทาสาธารณภัย อยากตั้งข้อสังเกตยังไงครับว่าช่วงที่เกิดสึนามิในจังหวัดภาคใต้ณวันนั้น ท่านคงจะทราบ ผู้คนทั้งหลายคงจะเห็นว่า คนที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ที่ไปถึงสถานที่ได้ไวที่สุด เป็น หน่วยบรรเทาสาธารณภัยของเอกชน เหตุผลที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า ในพื้นที่เขาพูดถึงอย่างนั้นจริงๆครับ กว่าจะได้รับการเหลียวแลจากหน่วยงานของรัฐใช้เวลานาน สิ่งที่สำคัญคือรัฐบาลในรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐไม่มีความเอกภาพในการสั่งการในการจัดในการจัดการในการบริหารจัดการหน่วยงานในการแก้ปัญหา สิ่งที่ผมอยากจะเสนอต่อรัฐบาลต่อไปว่า รัฐบาลควรที่จะต้องจัดให้มีองค์กรอิสระเกี่ยวกับการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อจะให้มีการบังคับบัญชาในการแก้ไขปัญหาหากเกิดภัยพิบัติอย่างนี้โดยตรงเลย เพราะหลายกรณีอย่างที่เกิดภัยพิบัติครั้งที่แล้ว การสั่งการการเตือนภัยจาก ที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเนี่ยไม่ยอมรับไม่ยอมรับฟัง ในการบังคับบัญชาเพราะมีการซ้อนงานกันอยู่สิ่งเหล่านี้ครับ ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นห่วง ไม่ใช่ว่าปัญหาอื่นไม่สำคัญปัญหาอื่นก็สำคัญแต่ปัญหานี้ที่สำคัญที่พวกผมจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นนำมาพิจารณาในสภาแห่งนี้เพราะว่าเหตุการณ์แผ่นดินเหตุการณ์ภัยพิบัติตามธรรมชาตินี่ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ และเป็นภัยพิบัติที่ใกล้ตัวซึ่งผู้คนทั้งหลาย จะลืมไปครับ จะลืมนึกถึงเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติคนเราส่วนใหญ่ ในเมื่อไม่เห็นลงศพลงศพแล้วไม่หลั่งน้ำตา สิ่งเหล่านี้ครับผมอยากจะฝากเตือนรัฐบาลว่าต้องให้ความสำคัญกับภัยพิบัติโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณครับท่านประธาน